ต่อมานะครับหัวข้อ 1.6 นะครับ อันนี้ก็เป็นหัวข้อสุดท้ายของบทนี้ละนะครับ หัวข้อ 1.6 นะครับ จะพูดถึงอุปกรณ์ที่เกี่ยวข้องกับประจุไฟฟ้านะครับ ก็ชื่อตรงตัวเลยก็คือตัวเก็บประจุ นะครับ ตัวเก็บประจุหรือว่าตัว capacity เนี่ยแหละนะครับ ในวงจรไฟฟ้าเนี่ยมักจะใช้เป็นตัว C นะครับ ตัว C นะครับ ความหมายอย่างชัดเจนของเขานะครับ ตัวเก็บประจุนะครับ ตัวเก็บประจุเนี่ย ก็คือวัตถุนะครับที่สามารถเก็บสะสมประจุไฟฟ้าไว้ในตัวมันเองได้ ก็คือรูปแบบของตัวเก็บประจุจริงๆเขาก็มีหลายแบบนะครับ มีหลายแบบนะครับ มีแต่แบบทรงกลมก็มีนะครับ มีแบบเป็นแผ่นโลหะ เป็นแผ่นคู่ขนานก็มีนะครับ แบบมีฉนวนกั้น แบบไม่มีฉนวนกั้นอะไรมีหมดเลยนะครับ ทีนี้เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราพูดถึงสักแบบหนึ่งแล้วกันนะครับ เราพูดถึงตัวเก็บประจุแบบแผ่นโลหะคู่ขนานนะครับ ถ้าเกิดเห็นในวงจรไฟฟ้าก็หน้าตาก็ประมาณนี้นะครับ แล้วแต่นะครับ มีหลายแบบหลายขนาดนะครับ แล้วแต่ลักษณะการใช้งาน นะครับ ปริมาณประจุเนี่ยนะครับ ที่ตัวเก็บประจุแต่ละตัวเนี่ยสามารถเก็บไว้ได้ก็ขึ้นอยู่กับค่าหนึ่งนะครับ เป็นความสามารถในการ กักเก็บประจุเนี่ยนะเราเรียกค่านั้นนะครับว่าค่าความจุไฟฟ้านะครับ ค่าความจุไฟฟ้านะครับ ค่าความจุไฟฟ้าหรือตัว C เนี่ยนะครับ ก็จะมีหน่วยเป็นฟารัดนะครับ นิยามของค่าความจุไฟฟ้านะครับ ก็คืออัตราส่วนนะครับ ระหว่างประจุไฟฟ้านะครับ ต่อความต่างศักย์ นะครับ ถ้าเกิดเป็นในกรณีของเจ้า ตัวเก็บประจุแบบแผ่น ตัวนำคู่ขนานนะครับ ก็คือเป็นความต่างศักย์ระหว่างเพลททั้งสองฝั่งนะครับ ทีนี้เนี่ยแน่นอนแหละนะครับ คือ จากในหัวข้อเรื่องศักย์ไฟฟ้าเนี่ยจะเห็นชัดเลยว่าการที่มีประจุไฟฟ้าอยู่เนี่ยนั่นเป็นเพราะว่าประจุไฟฟ้าทุกตัวเนี่ยเขามีพลังงานที่สะสมอยู่ถูกต้องไหมครับเขาถึงสามารถเคลื่อนที่ได้ คือถ้าเกิดเราจินตนาการเนี่ยจริงๆแล้วการที่เครื่องใช้ไฟฟ้าต่างๆของเราเนี่ยสามารถทำงานได้เนี่ยเพราะว่าอิเล็กตรอนเนี่ยเขาเคลื่อนที่เข้าไปแล้วก็ถ่ายทอดถ่ายเทพลังงานให้ เครื่องใช้ไฟฟ้าของเราถึงสามารถมีพลังงานในการที่จะหมุนใบพัดพัดลมหรือทำให้หลอดไฟสว่างขึ้นมาได้นะครับเพราะลักษณะของตัวเก็บประจุก็คือเป็นการเก็บสะสมประจุไว้นะครับเพื่อให้ประจุเนี่ยพร้อมที่จะไปทำงานนะครับเพราะฉะนั้นจริงๆแล้วไอ้ตัวเก็บประจุเนี่ยก็เป็นเหมือนถังเก็บพลังงานดีๆนี่เองนะครับทีนี้ถ้าเราต้องการจะคำนวณหาพลังงานที่เก็บสะสมอยู่ในตัวเก็บประจุเนี่ยก็หาได้จากสูตรนี้นะครับก็คือยิ่งในตัวเก็บประจุเนี่ยนะครับยิ่งมีประจุไฟฟ้ามาก ก็มีพลังงานสะสมอยู่มาก นะครับ U เท่ากับเศษ1ส่วน2 QV อันนี้คือสูตรที่ใช้ในการหา พลังงานที่สะสมอยู่ในตัวเก็บประจุนะครับ Q ก็คือประจุไฟฟ้าที่สะสมอยู่ข้างในนั่นแหละนะครับแล้วตัว V ก็เป็นความต่างศักย์นะครับของที่คร่อมระหว่าง2เพลทของตัวเก็บประจุทีนี้เนี่ยจริงๆแล้วเรามีวิธีการที่จะปรับรูปสมการเนี่ยให้เหมาะสมกับสถานการณ์ของโจทย์ที่เขาให้มาด้วยนะครับเนื่องจากเราทราบแล้วว่าจากนิยามเนี่ย เราทราบแล้วว่า C เท่ากับ Q ส่วน V ก็คือความจุเนี่ยจะมีค่าเท่ากับอัตราส่วนระหว่างประจุไฟฟ้าต่อความต่างศักย์ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเราลองจัดรูปใหม่สักนิดหนึ่ง ในเมื่อ C เท่ากับ Q ส่วน V นะครับผมย้ายข้างนิดหนึ่งนะครับ ผมก็จะได้ว่า Q มีค่าเท่ากับ C คูณ V นะครับอีกอันนึง นะครับหรือผมย้ายข้างตัว V นะครับตัว V ก็เท่ากับ Q ส่วน C ก็ได้ทีนี้คุณลองดูภาพนะครับถ้าผมเอา Q ยกไปแทนค่าตรงนี้หรือผมเอา V ยกไปแทนค่าตรงนี้ผมก็ได้รูปสมการตัว U ใหม่นะครับซึ่งสามารถใช้งานได้หลากหลายขึ้นนะครับนั่นแปลว่าอะไรครับนั่นแปลว่าถ้าผมต้องการหา U เนี่ยผมสามารถใช้กับค่าไหนก็ได้นะครับแล้วแต่ว่าผมทราบค่าอะไรเห็นไหมถ้าผมทราบค่า Q กับค่า V แต่ผมไม่ทราบค่า C ผมก็สามารถหาค่า U ได้ใช่ไหมครับหรือถ้าผมไม่ทราบค่า V ผมก็ใช้สูตรนี้หาค่า U ได้เช่นเดียวกันนะครับ ทีนี้นอกจากนั้นแล้วเนี่ยนะครับตัวเก็บประจุเนี่ยเราคงไม่สามารถที่จะสร้างตัวเก็บประจุนะครับที่มีขนาดตรงกับความต้องการของเราเป๊ะได้ทุกๆ ครั้งนะครับการสร้างตัวเก็บประจุขึ้นมาเนี่ยนะครับก็จะมีตัวมาตรฐานอยู่เพราะฉะนั้นเนี่ยวิธีการที่จะปรับแต่งตัวเก็บประจุมาตรฐานพวกนี้นะครับให้มันเหมาะสมกับการใช้งานของเราเนี่ยก็คือเราต้องเอาตัวเก็บประจุเหล่านั้นนะเอามาต่อกันนะครับว่าเราต้องการจะให้มีค่าความจุเพิ่มขึ้นหรือว่าลดลงเท่าไหร่ นะครับทีนี้หลักการในการต่อตัวเก็บประจุเนี่ยนะครับก็จะมีหลักการในการต่ออยู่2แบบด้วยกันนะครับสั้นๆง่ายๆนะครับก็คือมีการต่อตัวเก็บประจุแบบ อนุกรมนะครับแล้วก็การต่อตัวเก็บประจุแบบขนาน อันนี้ผมว่าหลายคนน่าจะเคยเรียนเรื่องเกี่ยวกับการต่อตัวต้านทานไฟฟ้ามาแล้วนะครับก็คล้ายๆกัน นะครับแต่ไม่เหมือนกันนะครับก็ต้องดูดีๆนิดนึงนะครับเดี๋ยวมันจะสับสนนะครับเพราะมันจะสลับกันอ่ะเรามาดูกันดีกว่านะครับ แบบแรกนะครับก็คือการต่อตัวเก็บประจุแบบอนุกรมนะครับก็คือการเอาตัวเก็บประจุเนี่ยมาต่อเรียงกันต่อเรียงในเส้นเดียวกันนะครับเนี่ยมาต่อเรียงกันไปอย่างเงี้ยครับ นะครับต่อเรียงกันไปเลย นะครับต่อเรียงกันไปเลย โอเคทีนี้นะครับ เงื่อนไขสำคัญที่เกิดขึ้นนะครับเมื่อมีการต่อตัวเก็บประจุแบบอนุกรมนะครับอันที่1นะครับเนื่องจากเป็นการต่อตัวเก็บประจุแบบอนุกรมนะสิ่งที่เกิดขึ้นคือกระแสไฟฟ้าทำไมครับเขาก็วิ่งใช่ไหมครับกระแสไฟฟ้าวิ่งก็พาประจุเข้าไปด้วยปึ๊บประจุก็สะสมในนี้นะครับแล้วก็วิ่งจนกระทั่งวนกลับมาที่ แบตเตอรี่เหมือนเดิม เพราะฉะนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นคือถ้ามีการต่อตัวเก็บประจุแบบอนุกรม นะครับ ประจุไฟฟ้ารวมนะครับกับประจุไฟฟ้าที่เก็บสะสมในตัวเก็บประจุแต่ละตัว จะมีค่าเท่ากัน นะครับจะมีค่าเท่ากัน นะครับ อันนี้ที่1นะครับ อันที่2นะครับลักษณะของวงจรอนุกรมเนี่ยจริงๆแล้วมันก็มีชื่อเรียกอีกชื่อนึงนะครับว่าเป็นวงจรแบ่งแรงดันนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยแรงดันจากแหล่งจ่ายตัวนี้นะครับ นะ ก็จะถูกแบ่งไปตกคร่อมตัวเก็บประจุแต่ละตัวนะครับโดยที่ว่าผลรวมของแรงดันที่ตกคร่อมตัวเก็บประจุทุกตัวนะครับเมื่อรวมกันแล้วจะเท่ากับแรงดันของแหล่งจ่ายความต่างศักย์ที่ตกคร่อมตัวเก็บประจุแต่ละตัวเนี่ย อาจจะเท่ากันหรือไม่เท่ากันก็ได้นะครับแล้วแต่ขนาดของตัวเก็บประจุ นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยจาก เงื่อนไข2ข้อแรกนี้นะครับทำให้เราสามารถที่จะได้ความสัมพันธ์ว่าถ้าเราต้องการจะหาค่า ความจุไฟฟ้ารวมนะครับของตัวเก็บประจุที่ต่ออนุกรมกันนะครับก็จะต้องเอาส่วนกลับของมันมาบวกกันทีนี้อันนี้ต้องระวังนิดนึงนะครับว่าพอเราเอาส่วนกลับมาบวกกันเสร็จแล้วในคำตอบไม่ใช่นะเพราะว่าพอเราเอาส่วนกลับมาบวกกันปุ๊บคำตอบก็เป็นส่วนกลับ คุณต้องกลับคำตอบนะครับก่อนที่คุณจะตอบจริงๆนะครับเดี๋ยวดูในตัวอย่างนะครับตอนนี้ดูตรงนี้ไปก่อนนะครับเพราะฉะนั้น โดยสรุปนะครับถ้าเอาตัวเก็บประจุมาต่อแบบอนุกรมนะครับ ประจุที่สะสมอยู่บนตัวเก็บประจุแต่ละตัวและประจุรวม จะมีค่าเท่ากันนะครับ 2. ความต่างศักย์นะครับที่ตกคร่อมตัวเก็บประจุแต่ละตัวเมื่อรวมกันแล้วจะมีค่าเท่ากับความต่างศักย์หรือว่าแรงดันที่ออกจากแหล่งจ่ายนะครับโดยที่ว่าความต่างศักย์ที่ตกคร่อม ตัวเก็บประจุแต่ละตัวนั้นอาจจะเท่ากันหรือไม่เท่ากันก็ได้นะครับและเมื่อคุณต้องการจะหาค่าความจุรวม ของวงจรนะครับคุณก็หาได้จากการเอาส่วนกลับของความจุทั้งหมดมาบวกกัน อันนี้คือกรณีแรกนะครับคือการต่อแบบอนุกรม กรณีที่2นะครับก็คือการต่อตัวเก็บประจุแบบขนานนี่จะเห็นเลยใช่ไหมนะครับการต่อแบบขนานเห็นไหมครับ คนละเรื่องกันเลยใช่ไหมฮะการต่อแบบขนานคุณจะสังเกตเห็นว่าพอมีกระแสก็คือมันก็หอบประจุจากแหล่งจ่ายนะครับวิ่งเข้าไปปุ๊บมันทำไมครับมันก็แบ่งไหลถูกต้องไหมครับแบ่งแยกไหลเป็น3เส้นเพราะฉะนั้นนะครับสิ่งที่เกิดขึ้นหรือความแตกต่างที่เกิดขึ้นคือเห็นไหมครับประจุรวมของวงจร นะครับจะมีค่าเท่ากับผลรวมของแต่ละประจุที่วงจรจ่ายให้ เห็นไหมครับก็เท่ากับ Q1 Q2 Q3 บวกกันก็กลายเป็น Q ตรงนี้เพราะว่า Q มาถึงปุ๊บ Q มันก็แบ่งไปใช่ไหมฮะแบ่งไปแต่ละเส้นแต่ละเส้นแต่ละเส้นแล้วก็วนกลับมานะครับวนกลับมาที่เดิมนะครับและที่สำคัญก็คือว่า ประจุนะครับที่เก็บสะสมในตัวเก็บประจุแต่ละตัวนี่ก็อาจจะเท่ากันหรือไม่เท่ากันก็ได้นะครับแล้วแต่ขนาดของตัวเก็บประจุ สิ่งที่แตกต่างกันอย่างเห็นได้ชัดอีกอันหนึ่งก็คือว่า ในเมื่อวงจรขนานเนี่ยนะครับเมื่อกี้วงจรอนุกรมใช่ไหมครับวงจรอนุกรมเนี่ยมีอีกชื่อนึงว่าวงจรแบ่งแรงดันนะครับวงจรแบ่งแรงดันปุ๊บ กระแสก็เลยเท่ากันประจุก็เลยเท่ากันใช่ไหมครับแต่พอมาเป็นวงจรขนานเนี่ยวงจรขนานคือวงจรแบ่งกระแส วงจรแบ่งกระแสก็คือแบ่งประจุประจุเลยไม่เท่ากันนะครับแต่สิ่งที่เท่ากันคืออะไรครับคือความต่างศักย์ที่ตกคร่อมทุกตัวเห็นไหมครับอันนี้ความต่างศักย์ของแหล่งจ่ายและที่ตกคร่อมทุกๆตัว จะมีค่าเท่ากันนะครับเพราะฉะนั้นนะครับจากเงื่อนไข2ข้อแรกนะครับก็เลยเราก็สามารถทำให้เราได้ว่าถ้าเราต้องการจะหาค่าความจุไฟฟ้ารวมนะครับของวงจรที่ต่อกันแบบขนาน นะครับเราก็จะได้ว่าเราก็สามารถเอาความจุไฟฟ้าของแต่ละตัวมาบวกกันได้เลย นะครับโอเค เดี๋ยวเราจะใช้เงื่อนไขทั้งหมดนี้นะครับในการคำนวณ ต่างๆเดี๋ยวก็ลองมาดูตัวอย่างแรกนะครับเรื่องเกี่ยวกับการหาค่าความจุไฟฟ้ารวมนะครับก็สมมุติว่ามีตัวเก็บประจุอยู่4ตัวนะครับต่อกันดังรูปเลย นะครับเขาบอกว่า ให้หาความจุไฟฟ้ารวมนะครับทั้งหมดว่ามีค่าเท่าไหร่ นะครับทีนี้ก็ลองสังเกตก่อนนะครับลองสังเกตก่อนคุณก็จะเห็นว่ามีอยู่2เส้นนะครับมี2เส้นใช่ไหม มีเส้นบนเส้นบนก็มีตัวเก็บประจุ C1 ตัวเดียวใช่ไหมครับแล้วก็เส้นล่างนะครับเส้นล่างมีตัวเก็บประจุ3ตัวสังเกตว่าตัวเก็บประจุ3ตัวนี้ต่ออะไรกันครับ ต่ออนุกรมกันใช่ไหมครับพอต่ออนุกรมเสร็จปุ๊บไปต่อขนานกับตัวบนนะครับก็เป็นวงจรผสมแหละนะครับก็มีทั้งอนุกรมแล้วก็ขนานในข้อเดียวกันนะครับอ่ะดูทีละเส้น นะครับดูเส้นล่างก่อนนะครับดูเส้นล่างก่อนนะครับเอา3เส้นนี้มารวมกันก่อนนะครับ C2 C3 C4 รวมกันครับก็ตามสูตร อย่าลืมนะครับตัวเก็บประจุที่ต่ออนุกรมกันก็คือต้องเอาส่วนกลับมาทำไมครับเอาส่วนกลับมาบวกกันสังเกตดีครับเห็นไหม1ส่วน C ก็คือ ภาพรวมนะครับของเส้นล่างนี่แหละนะครับก็เป็น1ส่วน C2 บวก1ส่วน C3 บวก1ส่วน C4 นะครับแทนค่าไปเลยนะครับ เผอิญว่า2 3 4 ตรง เท่ากัน สังเกตนะครับว่าข้อนี้ผมไม่ได้แปลงไอ้เจ้าตัวไมโครฟารัดให้เป็น 10 กำลังลบ 6 เหตุผลเพราะอะไรครับให้คุณสังเกตนะครับว่าทุกๆตัวเป็นไมโครฟารัดหมด ถูกต้องไหมครับและคำตอบก็ยังถามเป็นไมโครฟารัดเพราะฉะนั้นนะครับเราก็แทนแค่เลขตัวหน้า เพราะเดี๋ยวคำตอบก็ออกมาเป็นไมโครฟารัดเองนะครับโอเคทีนี้ตรงนี้แหละที่จะผิดกันนะครับ1ส่วน c มีค่าเท่ากับ3ส่วน6เพราะฉะนั้น c ตัวเดียวก็เลยมีค่าเท่ากับ6ส่วน3หรือมีค่าเท่ากับ2ไมโครฟารัดนั่นเองแปลว่า อะไรครับแปลว่าเส้นล่างเนี่ยเมื่อรวมกันเสร็จแล้วมีค่าเท่ากับ2ไมโครฟารัดนะครับแล้วก็เอามารวมกับเส้นบนใช่ไหมเส้นล่างเหลือ2ปุ๊บใช่ไหมครับ2ต่อกับเส้นบนเส้นล่างเส้นบนต่อขนานกันจับบวกได้เลยใช่ไหมครับเส้นบนเป็นเท่าไหร่ครับโจทย์บอก เป็น4เห็นไหมก็เป็น4ไมโครเหมือนกันใช่ไหมครับก็4บวก2ตอบ6ปั๊บเรียบร้อยเลย นะนั่นก็คือเวลาเราเจอโจทย์ที่ให้หาความจุไฟฟ้ารวมนะครับแล้วก็หาทีละเส้น นะครับหาทีละเส้นก็ ยังไงที่น่าจะผิดกันก็ต้องระวังตรงนี้นะครับก็คือว่าพอต่ออนุกรมกันเนี่ยพอบวกกันเสร็จแล้วก็อย่าลืมกลับเศษเป็นส่วนกลับส่วนเป็นเศษด้วยนะครับ ดูอีกข้อหนึ่งนะครับอีกข้อหนึ่งนะครับ อีกข้อหนึ่งบอกว่ามีตัวเก็บประจุ3ตัวนะครับ C1 C2 C3 นะครับก็มีขนาดตามโจทย์นั่นแหละนะครับแล้วก็ ถ้าเกิดตามรูปก็คือว่ามีความต่างศักย์นะครับที่2ตำแหน่งเนี้ยเท่ากับ100โวลต์ นะครับเท่ากับ100โวลต์นะครับโจทย์บอกว่าจงหาพลังงานนะครับที่สะสมอยู่บนประจุ C3 นะครับหาพลังงานที่สะสมบนประจุ C3 นะครับ โอเคทีนี้เดี๋ยวผมมาร์กจุดไว้ก่อนแล้วกันจะได้เห็นง่ายๆนะครับ เส้นนี้เรียกว่าเส้นที่1แล้วกันนะครับแล้วก็เส้นนี้นะครับเรียกเส้นที่2นะครับสังเกตว่าเส้นที่1นะครับก็จะมีตัวเก็บประจุ2ตัว ต่ออนุกรมกันอยู่นะครับเส้นที่2เนี่ยมีตัวเก็บประจุเพียงแค่1ตัวเท่านั้นนะครับแล้วก็ เส้นที่1กับเส้นที่2นะครับต่อขนานกัน นะครับต่อขนานกัน สิ่งที่โจทย์ถามคือโจทย์ถามพลังงาน ที่สะสมอยู่ใน ประจุในเส้นที่2ก็คือประจุ C3 นะครับทีนี้เรากลับไปดูสูตรพลังงานหน่อยดีกว่านะครับที่เราทำเมื่อสักครู่นี้เห็นไหม มีสูตรพลังงานเพียบเลยนะครับ ใช้สูตรนี้ก็ได้ อันนี้ก็ได้และอันนี้ก็ได้ลองดูสิครับว่าเรารู้อะไรบ้าง โจทย์เนี่ยต้องการให้เราหาพลังงานที่สะสมอยู่บนตัว C3 ใช่ไหมครับ C3 ก็คือตัวเก็บประจุตัวนี้ใช่ไหมครับ เราทราบค่าอะไรบ้างครับ ค่า C3 เราทราบไหมครับ นี่ไง โจทย์บอกค่า C3 มีค่าเท่ากับ 8 ไมโครฟารัด นะครับ เพราะฉะนั้น สูตรนี้เราไม่ต้องใช้แล้ว ใช่ไหมครับปึ๊บเราก็มาดู เอ๊ะแล้วค่า Q คือประจุที่อยู่บน C3 ใช่ไหมครับ เราทราบไหมครับจากโจทย์ไม่รู้แฮะ ไม่รู้ แต่ มีสูตรนี้นะครับ U เท่ากับ1ส่วน2 CV กำลัง2 V คืออะไรครับ V คือความต่างศักย์ที่คร่อม C3 โอ้โห โชคดีเหลือเกินครับ คุณสังเกตเห็นไหมครับว่าความต่างศักย์ที่คร่อมจุดสีแดง 2 จุดนี้มีค่าเท่ากับ 100 แปลว่าอะไรครับ ก็แปลว่าความต่างศักย์ที่คร่อมเส้นที่ 1 และคร่อมเส้นที่ 2 เท่ากันไหมครับ เท่ากันและเท่ากับ 100 ด้วย นั่นก็หมายความว่าไอ้เจ้าความต่างศักย์ที่คร่อมตัว C3 เนี่ยมันก็เลยมีค่าเป็น 100 โดยปริยายเลย ข้อนี้ไม่ต้องทำอะไรเลยครับ พิจารณาให้ดีนะครับ แทนค่าเสร็จเลย เพราะฉะนั้น U เห็นไหมครับ เรียกจากชุดนี้เลยนะครับ U ก็เท่ากับ1ส่วน2 CV กำลัง2 C ก็คือ8คูณ10กำลังลบ6ฟารัดนะครับ คูณกับ V ก็คือ 100กำลัง2ปุ๊บ เรียบร้อยครับ ได้4คูณ10กำลังลบ2จูล นี่คือพลังงานที่สะสมอยู่ใน ประจุ C3 เห็นไหมครับ ไม่ยากเลย แต่ว่าเราต้องดูให้ถี่ถ้วน นะครับ ดูให้ถี่ถ้วนนะครับ ดูความสัมพันธ์ต่างๆนะครับ ที่มันตรงกับเงื่อนไข นะครับ โอเค อีกตัวอย่างหนึ่งนะครับ อีกตัวอย่างหนึ่งนะครับ ตัวอย่างที่ 15 นะครับ จะว่าไปก็คล้ายๆรูปเมื่อกี้ นะครับ คล้ายๆรูปเมื่อกี้นะครับ แต่ว่าที่มีเพิ่มเติมมาคือมีตรงนี้นะครับ มีสวิตช์นะครับ สัญลักษณ์นี้คือสวิตช์นะครับ ต้องบอกก่อนว่าสวิตช์เนี่ยเวลาเราพูดถึงก็จะสลับกันนิดนึงนะครับ ถ้าคำว่าเปิดวงจร ถ้าแบบนี้นะครับ แบบนี้คือเปิดวงจร เปิดวงจรก็คือกระแสไหลไม่ได้นะครับ ถ้าพูดง่ายคือคำว่าเปิดวงจรคือไฟดับอะแหละ นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดปิดวงจรก็คือปิดสวิตช์นะครับคำว่าปิดวงจรก็คือครบวงจรนะครับ กระแสไหลได้ กระแสไหลได้นะครับ ตามโจทย์เขาบอกว่างี้ครับ เขาบอกโอเค มีตัวเก็บประจุ 3 ตัวนะครับ แล้วก็ต่อเข้ากับแหล่งจ่ายขนาด 2 โวลต์ เขาบอกเขาปิดสวิตช์ S ปิด แปะนะครับ ปิดลงมาทำให้กระแสจาก 2 โวลต์เนี่ยสามารถจ่ายนะครับ จ่ายเข้าไปในระบบได้นะครับ กระแสวนครบรอบปึ๊บเขาบอกเมื่อเวลาผ่านไปสักพักหนึ่งนะครับ นานพอสมควรนะครับ ระบบเนี่ยอยู่ในสมดุลทางไฟฟ้าได้เรียบร้อยแล้ว ก็คือมีการจ่าย ประจุจ่ายกระแสเข้าไปในตัวเก็บประจุเรียบร้อยแล้วนะครับ โจทย์ถามว่า พลังงานที่สะสมบน C2 มีค่าเท่าไหร่ในหน่วยดูนี่ด้วย ปกติและหน่วยของพลังงานคืออะไรครับคือจูลเฉยๆใช่ไหมครับแต่นี่เขาบอกเขาต้องการไมโครจูล นะครับไมโครก็คือ10กำลังลบ6นั่นเองนะครับเดี๋ยวเราลองดูกัน โอเคแล้วผมก็เขียนเส้นก่อนแล้วกันนะครับจะได้ดูชื่อ ให้ชัดๆนะครับผมกำหนดให้เส้นบนเนี่ยเป็นเส้นที่1 <coughs> นะครับเส้นที่1ก็จะมีตัวเก็บประจุ2ตัวต่ออนุกรมกันนะครับผมกำหนดให้ เส้นตรงนี้นะครับเป็นเส้นที่2แล้วกันนะครับมีอีกตัวหนึ่งโดยที่เส้น1กับเส้น2ก็ต่อ ขนานกันนะครับโจทย์บอกว่าต้องการหาพลังงานที่เก็บสะสมอยู่ในตัวเก็บประจุ C2 นะครับ <coughs> เอาสูตรเดิมมาดูนะครับเอาสูตรเดิมมาดูนะครับ ทีนี้เนี่ย นะครับเขาบอกว่าพอปิดสวิตช์ปุ๊บพอจ่ายกระแสไปเสร็จปุ๊บเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรครับพอปิดสวิตช์ปุ๊บแสดงว่า ความต่างศักย์ที่คร่อมเส้นนี้2โวลต์ถูกต้องไหมครับเท่ากับแหล่งจ่ายนั่นก็แปลว่า V ที่คร่อมตัว C1 ก็เท่ากับ2โวลต์และ V ที่คร่อมหัวท้ายเส้นที่1เนี่ยก็เป็นเท่าไหร่ครับก็เป็น2โวลต์เท่ากันเอาล่ะนะครับทีนี้เราดูเส้นที่1ก่อน คุณสังเกตนะครับเส้นที่1 2ตัวนี้ต่ออะไรกันครับต่ออนุกรมกันเพราะฉะนั้นเราหาความจุรวมได้ไหมครับก็ได้เลยนะครับก็1ส่วน c ก็เท่ากับ1ส่วน c 2บวก1ส่วน c 3นะครับบวกกันเสร็จสับนะครับก็ทำส่วนให้เท่ากันนะครับ ได้5ส่วน6ไม่ใช่คำตอบที่เราต้องการเนาะเพราะเราต้องการค่า c นะครับดังนั้นค่า c คือ6ส่วน5ไมโครฟารัดหมายความว่าอะไรครับ หมายความว่า ความจุรวมของเส้นบนมีค่าเท่ากับ6ส่วน5ไมโครฟารัดเก็บไว้ก่อนนะครับ โอเคอันนี้ผมยก รูปเดิมมา หน้านี้ด้วยนะครับจะได้ไม่ต้อง กด back กลับไปกลับมานะครับ โอเค สรุปเมื่อกี้เนาะนะครับสรุปเมื่อกี้นะครับ2เส้นไม่ใช่2เส้นนะครับ2ตัวรวมกันนะครับได้ความจุรวมนะครับเป็น6ส่วน5ไมโครฟารัดนะครับแสดงว่าณตอนนี้นี่คือ ประจุ6ส่วน5ไมโครฟารัดกับประจุ C1 เนี่ยต่อ ขนานกัน นะครับทีนี้ ถ้าเรากลับมาดูที่เส้นที่1ต่อนะครับดูที่1ต่อนะครับแสดงว่าประจุที่สะสมประจุทั้งหมดเนี่ยนะครับที่สะสมอยู่ในเส้นที่1เนี่ยเป็นเท่าไหร่นะครับก็จะหาได้จากนิยามใช่ไหมครับ C เท่ากับ Q ส่วน V นะครับย้ายค่านะครับ Q เท่ากับ C คูณ V C คืออะไรครับ C ก็คือประจุรวม บนเส้นที่1ใช่ไหมครับคูณกับ V ก็คือความต่างศักย์ที่ตกคร่อมที่เราทราบแล้วว่าคร่อมเส้นนี้ทั้งเส้นเนี่ย เป็น2โวลต์มีค่าเท่ากับ12ส่วน5คูณ10กำลังลบ6คูลอมนั่นหมายความว่าอะไรครับนั่นหมายความว่า ประจุรวม โอเคไหมครับ ประจุรวมของเส้นที่1เนี่ยมีค่าเท่ากับ 12 ส่วน 5 คูณ 10 กำลังลบ 6 คูลอมและเนื่องจากว่าเส้นที่1เนี่ยพอมันแยกร่างเสร็จปุ๊บมันก็คือ2ตัวที่ต่อกันครับ ต่ออนุกรมกัน ยังจำได้ใช่ไหมครับเนื้อหาของเรา ตัวเก็บประจุที่ต่ออนุกรมเนี่ยนะครับ ประจุรวมกับประจุที่สะสมอยู่ในตัวเก็บประจุแต่ละตัวจะเท่ากันใช่ไหมครับ นั่นก็หมายความว่าประจุไฟฟ้าที่เก็บสะสมอยู่ในตัวเก็บประจุ C2 ก็จะมีค่า 12 ส่วน 5 คูณ 10 กำลังลบ 6 คูลอมด้วยเช่นเดียวกัน นะครับ เอ้า นี่ก็เสร็จแล้วสิ เหตุผลเพราะว่าอะไรครับ จากยกสูตรเหมือนเดิมนะครับ จาก u เท่ากับ1ส่วน2 qv เท่ากับ1ส่วน2 q กำลัง2ส่วน c นะครับ เท่ากับ1ส่วน2 cv กำลัง2เนี่ย เราสามารถใช้สูตรไหนในการหาพลังงานที่เก็บสะสมอยู่ในประจุ C2 ได้ครับ ใช้สูตรนี้ครับ สูตรตรงกลาง เหตุผลเพราะอะไรครับ เพราะ 1 คุณทราบแล้วครับว่าประจุตัวเก็บประจุ C2 เนี่ยมีประจุเก็บไว้เท่ากับ 12 ส่วน 5 คูณ 10กำลังลบ 6 ถูกต้องไหมครับ และคุณก็รู้ว่าประจุ C2 มีขนาดเท่ากับ 2 ไมโครฟารัด นะครับ แทนค่าลงไปครับ เสร็จแล้วนะครับ ได้ 1.44 คูณ 10กำลังลบ 6 จูล แต่นี่ไม่ใช่คำตอบที่เราต้องการถูกต้องไหมครับ เพราะโจทย์ต้องการคำตอบเป็นไมโครจูลพอดีเลย 10กำลังลบ 6 มีค่าเป็นไมโครใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นก็เลยสรุปได้ว่า พลังงานที่สะสมอยู่บนประจุ C2 นะครับ ก็จะมีค่าเท่ากับ 1.44 จูลนั่นเองนะครับ โอเคนะครับ ก็เนื้อหาสำหรับ บทที่1นะครับ เรื่อง ไฟฟ้าสถิตนะครับ ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ ก็ ลองเอากลับไปทบทวนดูด้วยนะครับ ก็แล้วเจอกันครั้งหน้านะครับ ในคลิปในบทต่อๆไปนะครับ สวัสดีครับ